สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่ได้เล่น Team Fortress สอง ใช่ป่ะ
ใช่
รอมาหลาย หลายทศวรรษ วันนี้แหละ
แต่ว่าก็นาน
วันแห่งการ เล่นเล่นวันแห่งการรอคอย วันนี้เราได้เล่นเรียบร้อย อืม ดูสิว่า จะได้ด่านอะไร จะบอกว่าเล่นกากมากก็เลยไม่ได้เล่นไงไม่ค่อยได้เล่นแต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นด่านนี้ ควรเล่นอะไรเป็นอะไรดีแปน เจแปนเราควรเล่นเป็นอะไรดี
นะ เราว่าแป้งแนะนำไพโล
ไพโลไม่เอาผมไม่เล่นไม่เอาเราอันนั้นมันสำหรับไอ้พวกไอ้พวกไม่แม่น
โอเคนั้น
เขาบอกว่า
โอเค Engineer เป็น spy
Mission begins in sixty seconds.
ก็ ไม่ก็ Heavy
อุ้ย Heavy เนี่ยผมถนัดเลยบอกแค่นี้แหละ ถนัดที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมา เอาล่ะก็มาดูกันนะครับว่า ชีวิตผมมันจะรอดหรือมันจะตายหรือมันจะเป็นยังไง อะไรอ่ะเขาเปิดไมค์โอ้โห สุดยอดครับ เออ มันเป็นการเตรียมตัวเดี๋ยวก่อนไอ้ด่าน นี้ผมไม่เคย
Mission begins in thirty seconds.
เล่นด้วยก็ไม่รู้ว่า มันจะมาแบบไหนไม้ไหนครับ เฮ้ยไอทีมฟ้ามันไปตรงไหนอะ เอวีเดินช้าด้วยไอเราก็มองไม่เห็นเลย ตรงนั้นมีน้ำ ฟ้าอยู่ไหน
Mission begins in ten seconds.
เป็นตัวบี มันออกมาตรงไหนอะไอสีฟ้าผมไม่รู้อะนี่ปะ
Five, four, three, two,
มันต้องเป็นสีฟ้า
one.
อืมไม่เข้าใจ ผมว่าน่าจะมาจากฝั่งนี้แหละ น่ะฟ้าแหละเห็นไหม เอาไม่ได้ด้วยอ่า ก็น่าจะมาถูกแล้วแหละ สรุปผมดูอุ้ยเจอเจอไพโล นะครับ มากัน
Alert! The control point is being captured.
อุ้ยไม่เห็น ไม่ถึงตายครับเมื่อกี้ เจ็บๆเท่านั้น เออ พี่พี่พี่ผมเจ็บพี่ แล้วไพโลอยู่ไหนเมื่อกี้เมื่อกี้ยังเห็นเดินอยู่เลย
We have lost control point.
ไปแล้วไปโดนทำไม เฮ้ยอันนี้แดงโอเคทีมเราเอง ข้อเสียของ Heavy เนี่ยคือแบบมันช้าไง ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ที่เหลือคือดีหมดเพราะผมชอบไอ้สายปืนรัวอยู่แล้ว รัวที่ผมถนัดจัดเลย อ้าวอ้าวอ้าว ผมว่าเป็น spy ดีกว่าเนาะเรา เราเดินช้าไปเราเรา stealth ดีกว่า stealth แทน stealth แทนกัน
Alert!
การวิ่ง เข้าไปในใส่เพื่อน
Our control point is being captured.
สุดท้ายโดน spy ถ้าเดินปิดผมไม่ทำหรอกเพราะว่าไม่มีใครอยู่ที่ผม เอาละ
Alert! The final control point is being contested.
ของที่ผมใช้อยู่เก่งหลายคนก็ใช้กัน มันสี่ไป
ไม่เป็นไร
ใช่ครับขอบคุณเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไฟอุ๊ยเดี๋ยว ก่อน
We have lost the control point.
อ้อควรระวัง โอ้โห เฮ้ยผมว่าผมเล่นอะไรก็กากหมดเลยอ่ะคือ Heavy มั้งเออ เดี๋ยวมันก็แบบโอเคผมว่าใช่ครับต้องเล่น Heavy มันไม่มีใครเล่น เมื่อกี้แค่มันยังไม่เริ่มเลยมันก็ยังไม่มันก็ยังงงๆอยู่ อะไรอะไรก่อนเมื่อกี้อะไรก่อน ผมเห็นว่าเหมือนว่าจะโดนไฟ sniper ยิงครับ ร้อย สองครับสอง สองที่ว่านั่นก็คือช่วยนะ ไม่ใช่ว่าผมฆ่าเอง มันต้องระวังแบบ ไอ้พวกอะไรนะส spy อ่ะเออ Heavy เดินช้ามันวิ่งอุ้ย เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมเจอใครไม่ใช่ แย่แล้ว ไงดี
Alert!
ผมวิ่งไปฆ่า ไว้
Our control point is being captured.
กระสุนผมไม่มีครับตอนนี้
Mission ends in sixty seconds.
กระสุนมีอยู่แต่แค่น้อยๆ
We have secured the control point. We have lost the control point.
ผมมีสองความช่วยเหลือที่เหลือก็กระจอกแล้วไม่เหลือเลย อันหน้าผมเจอแล้วผม ผมเดินออกมาปุ๊บผมก็ยิงเลย ทำไมผมเล่นตรงนี้แล้วผมกล้า เอาละครับตอนนี้ผมได้บัฟจากพี่เมดิกของเรา ใช้บัฟนี้ให้คุ้มค่า โอ้เจอแล้ว เรียบร้อยเอ้ย ไป นี่ ต่อไป ดีมากผมต่อไป อะไร ไม่เป็นไรรอบนี้คือได้เยอะอยู่ เอ่อผมสังหารสองแล้วก็ช่วยเหลือสอง ถือว่าดีครับดีมาก โอเคตอนนี้ กลับมาแล้วครับผมเจอสปายวูด มันกำลังแทงหลังคนอยู่ เฮ้ยเดี๋ยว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  นั่น เฮ้ยอะไรอะไรโอ้ ไอ้บ้ามันก็แบบโอ้โหอย่างโหดอย่างตึงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน จะตายครับจะตาย กินก่อนครับผม เฮ้ยเขาแหละ เลือดขาดกระจุยหมด เออเหมือนเมื่อกี้ medic จะตกลงไปตรงนี้นะครับผมผมก็ต้องตามเข้าไป อันนี้ข้อควรระวัง ที่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็วุด เอ๊ะ มามามา เฮ้ยอะไร อ๋อ บ้าเอ้ย เกือบตายยังดีไป ดีครับถือว่าดีมากคือกระทะเหล็ก เป็นกระทะเหล็กทั้งหลายเลยพวกเจ้า นี่ นาเดี๋ยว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  เดี๋ยว วัดอะไรขึ้น โอ้ เฮ้ยแต่เฮฟวี่เก่งนะมันขนาดลุมยังยังไม่ค่อยเป็นไรนะถือว่าดีมากครับทุกคน สังหารเจ็ดตายสี่ช่วยเหลือหกถือว่าดีครับ ตอนนี้เป็นเอ่ออ่าอ่าเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นที่ห้าที่หกไม่เป็นไร แล้วเราเราไม่เน้นที่เรา เก่งก็พอ โอ้ดีที่ผมเอาแซนด์วิชมาเนี่ย ไม่เอาแซนด์วิชมานี่ น่าจะอยู่ยาก เดี๋ยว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 ยากแหละน่าจะอยู่ยากแหละ น่าจะอยู่ยากเลย จะอยู่ยาก ไม่เป็นไร ผมจะอยู่ได้ ก็คือความหวัง ถึงแม้ผมอาจจะ กระจอก สรุปผมเดินไปเดินมาโดนแทงหลังอีกแล้วคือแบบ โคตรเกลียดสปาย นั่น เก่งตรงไหนก่อน มัน ทำไมมันได้ขนาดนี้ อ้าว เอางี้นะ ไพโลมา เราต้องลอง ใช่ไหม มาลองกัน บอกความเสียหาย แต่ไอเรื่องเลือดกับคิวเนี่ย Heavy คือยิ่งกว่าครับ support ก็ต้อง medic แล้ว แต่ผมไม่ไม่ใช่สาย support ไง ผมไม่สู้เลย เฮ้ย สามคิวโหดเราไม่ใช่กระจอกครับ ก็คือแบบ โดนเขาเล่นอย่างเดียวเลย ผมเล่นสเกลไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ ไม่ไม่ค่อยถึง ไม่ค่อยถึงแก่นกลางของคำว่าโหด เพราะว่าปกติแล้วเราไม่เข้าถึงตัวมัน เราปกตินี่คือเข้าถึงตัวไม่ค่อยได้ เรียบร้อย อีเหี้ยอ่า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  มาให้หมดพวกเจ้าทั้งหมดทั้งหลายอยู่ตรงไหน เฮ้ยไม่โดนเฮ้ย โอ้โหเสียฟรี เป็นอะไรที่แย่มาก แต่ก็ไม่เป็นไรครับเรา ไม่ต้องไปบู๊เราก็เก่งได้
Alert! Our control point is being captured.
เราเก่ง อยู่แล้วโอ้ ลอยเลยลอยลอย จะพาไปลอยเลย โอ้วิ่งกลับบ้านฟ้องแม่แล้วตอนนี้ เฮ้ยมันผมนึกว่ามันจะฮิวหมดไม่หมดครับไม่เป็นไร ไม่ง้อเออ เก่งอยู่แล้ว ไม่ต้องทำอะไร เอ้ย โอ้โหมันก็เล่นหลังหมดเลย ติดไฟครับผมติดไฟก็ เออ โอเคโอเคได้โยได้โย แต่สปายเกมนี้ผมว่าผมไม่เป็นละไม่น่าได้ ไพโลเนี่ยดีสุด โอ้ที่ผมไม่ได้บูท ไม่รู้อะไร ที่ผมไม่ได้บูท
Mission ends in sixty seconds.
เกมดูเลย โอ้โหเว้ย ปั่นกระสุนได้ดี โอ้โหทองฟ้าทองจริง
Control point is being captured.
ฟ้าทองครับฟ้าทอง เขาเปิดเสียง ไอโอจะเปิดทำไม
Mission ends in thirty seconds.
เอ อร้อย อย่านะอย่า ไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แบบเนี้ยไม่เอา ผมไม่สนใจครับแบบเนี้ย มีอะไรอีก มีอะไรอีก ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้ เอ็นแล้ว
Mission ends in ten seconds.
ใกล้จะเอ็นแล้ว เราเนี่ยใกล้จะเอ็นแล้ว เออ
Five,
ใกล้จะเอ็นแล้ว
three,
โอ้โห
two, one.
รอยใกล้จะเอ็นแล้ว
Victory.
ใกล้จะเอ็นแล้วก็เอ็นแล้วก็จบ ผมก็วิ่งเข้าไปเลยครับผม วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป เห็นใครก็ยิงหมด ไม่สนครับ ไม่สนว่ามันน่าจะน่าสงสารแค่ไหนกันเชียว
Mission begins in sixty seconds.
เออด่านนี้มีน้ำ เดี๋ยวเอาอันนี้ก็ได้อะ อะไรอะ ความเสียหายลดลง ผมไม่เอาดีกว่าเนาะ อันไหนสำคัญกว่า ว่า อันเนี้ยบูท บูทแล้วมันดี มันจะแบบติดคิดคอ แต่ว่า ถ้าเอาอันนี้มันก็ยังมีแรงอาจจะกาด
Mission begins in thirty seconds.
เอานี้นะ ยูทูบเบอร์ครับผม ก็ ก็ไม่ได้เอาอะไรมากหรอก มีอะไรก็เอาไป ผมได้หมดแหละ เออ
Mission begins in ten seconds.
แค่เล่นได้ ก็พอ
Five, four, three, two, one.
สรุปผมออกไปปุ๊บ โดน sniper ยิงหัวป้างตาย ไม่รอเลย โดนทางเลย เอานะครับผม อ่า ทีมทีมนี้นี้ อุ้ย medic medic เฮ้ย medic คิว โอ้โห ผมลงทุนหมดเลยนะ กระสุนเนี่ย แต่ไอสิ่งที่ผมได้กลับคืนมาไม่ค่อยจะคุ้มเท่า พลาดตรงไหนหรือเปล่า
We have captured the control point.
โอเค คิวสิบห้า เดี๋ยวก่อน อ่า เออ เล่นตัวนี้แหละ ดีละ เกมทูเวอร์ก็โอเค ก็ปัดพวกระเบิดออกได้
We have captured the control point.
โซเจอร์ โซเจอร์เกมเนี้ยเขาเขาคนเล่นกันเยอะ ตกใจหมด ไม่มีนะครับ ก็โอเค
We have secured the control point.
เขาดักตรงนี้ครับผม ออกมาจากนี่เลย
Mission ends in sixty seconds. Alert! The final control point is being contested.
เรียบร้อย เรียบร้อย เป็นไงล่ะ เรียบร้อย เออ น่าน่าน่ามันจะยิงผมนะครับ จำจดจำมันไว้นะครับ ไอ้ไอ้
Alert! Our last control point is being captured.
นั่น ยิงหัวผมได้นี่คือมันเอาแล้วไง เออ มันได้แล้วอะ ยิงโดนผมก็จบแล้ว รอบรอบเนี้ย
The final control point is being contested. Mission ends in thirty seconds.
โอเคได้ได้อีกคิวนึง ยังโอดียังยังโอเค โอเคอยู่
Alert! The final control point is being contested.
แต่ผมอยู่แถวๆล่างๆ ไอ้รู้ก็โอเค ปล่อยมันจบตอนนี้ เออ แล้วทีมฟ้าต้องทำไง มันถึงจะแบบ คือตอนนี้มันหมดเวลาไง แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันยังไง มัน มันยังไม่ชนะ ทำยังไงให้ชนะ ต้องมีวิธีสิ แล้วตอนนี้ผมเดินมาตรงไหนเนี่ย อยู่ส่วนไหนของโลกครับ ไม่เข้าใจ
Alert! Our last control point is being captured.
อ่า เจ้าก็ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ้าถือมีดอะ ส่วนใหญ่ก็คือไม่ใช่ ไม่ใช่ spy ถ้าไม่ถืออะ จับง่ายๆ รู้เลยว่าไม่ใช่ เออ บางทีก็อาจใช่ บ้างอะไร spy ส่วนใหญ่เขาไม่ถือปืนไง
That was getting heavy.
เดี๋ยวนะ แล้วด่านนี้เราต้องใช้อะไร โอ้โหดังดังดังเจ้ามาดังเจ้า ความรวดเร็ว นั่น ยึดแม่งดิ โอเค ถือว่ารอบนี้มาอย่างราบรื่น ฉะนั้น จบเพียงเท่านี้ ไม่เอาละ ไม่เอาละ พอเลิก